ลดน้ำหนักลงไป 22 กิโลกรัมภายใน 2 เดือนครึ่งทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณต้นเรื่อง 2 ท่านก่อน ท่านแรกคือพี่โดมปกรณ์ลำนะครับ ดาราที่โด่งดังที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ พี่โดมเนี่ยเป็นต้นเรื่องเลยนะในการที่จะลดน้ำหนักตัวเองลง 22 กิโลกรัมนะครับ ใช้เวลาแค่ 2 เดือนครึ่งเองนะ และท่านที่ 2 คือหมอเจตนะครับ หมอเจตเนี่ยก็ผมเป็นแฟนคลับหมอเจตด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ตามหมอเจตก็เข้าไปตามด้วยนะครับ หมอเจตเป็นคนสรุปมา ซึ่งผมก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในที่นี้อีกครั้ง เพราะคิดว่าวิธีนี้มีประโยชน์นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการที่เราจะดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย แต่ละท่านแต่ละคนอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกัน แต่ละวิธีจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ แม้แต่วิธีนี้เองก็ตามนะ ก็ลองฟังดู ผมเองนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบแล้วผมจะพูดถึงในมุมความคิดของผมบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าพี่โดมเนี่ยนะนักร้องดังของเรานะครับ ลดน้ำหนักตัวเองลงนะ เขาบอกว่าการเริ่มต้นเนี่ยต้องเริ่มที่มุมคิดของเราหรือ mindset ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของอาหารยังไงการออกกำลังกายอย่างไร แต่เทคนิคที่สำคัญที่สุดก็คือเปลี่ยนวิธีคิดคือ mindset นั่นเองนะครับ หลายคนเนี่ยจะคิดว่าการลดน้ำหนักไปต้องมี passion นะ พอจะลดน้ำหนักสิ่งแรกจะไปโฟกัสกินก่อน ออกกำลังกายพฤติกรรม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดก่อนให้ได้ว่าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักไปเพราะอะไรนะครับ เพราะอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น อยากจะมีตัวเองมีพลังที่ดีขึ้น อยากจะเพื่ออนาคต อยากจะอยู่ไปนานๆ อยากจะ รู้สึกมาว่าร่างกายตัวเองตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆตัวเองผมเองก็เคยมีน้ำหนักที่เยอะเยอะมาก overweight แล้วก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ บางทีเดินขึ้น3ชั้น เริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยมีความคิดว่าเราจะเริ่มลดน้ำหนักนะครับ เปลี่ยนมุมคิดก่อนหา positive thinking ให้เจอก่อนว่าเราต้องการอะไรจากการลดน้ำหนักในครั้งนี้นะครับ และโฟกัสไปที่จุดนั้นนะครับ เอาละทีนี้มาดูวิธีการบ้าง อันที่1ครับวิธีกินครับ โดยหลักๆวิธีกินก็คือเน้นโปรตีน งดแป้ง งดน้ำตาล อันนี้เขาใช้คำว่างดเลยนะ งดแป้งงดน้ำตาลนะครับ ซึ่งก็คือประมาณคีโตนั่นแหละนะ เป็น carnivore diet นั่นแหละ ซึ่งอย่างนี้นะ ในความคิดของผมนะ การทำแบบนี้ในช่วงสั้นๆ ช่วงเวลาหนึ่ง อันเนี้ยลดน้ำหนักได้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายด้วย แต่ว่าการที่เราจะกิน carnivore diet หรือ keto diet ยาวไปตลอดชีวิต อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาดูอีกทีนะเพราะว่าหลายงานวิจัยก็มีเหมือนกันนะว่าการกินพวก เนื้อสัตว์ที่มากเกินไปเนื้อแดงที่มากเกินไปไม่กินผักผลไม้ไม่กินไฟเบอร์ที่มีปริมาณมากพอสมควรเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยมันเกิดการอักเสบ แต่วิธีนี้ต้องบอกว่าใช้ได้ผลในการลดน้ำหนักในช่วงเวลาหนึ่งจริงๆนะครับเพราะนั้นวันนี้เรามาโฟกัสเอาเป็นว่าถ้าเป็นความคิดของผมเองผมคิดว่าการทำวิธีนี้ในช่วงเวลาหนึ่งได้ประโยชน์กับสุขภาพและได้ประโยชน์แน่ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะครับ วิธีกินของพี่โดมก็คือว่าเขาจะเน้นกินแบบ carnivore diet อธิบายง่ายๆคือกินแต่เนื้อสัตว์เน้นโปรตีนเต็มข้อไม่พึ่ง carb เลยหรือแป้งเลยนะครับนะโดยพี่โดมเนี่ยเขากินเนื้อแดง beef นะครับเป็น beef เนื้อวัวเนี่ย600 กรัมเช่น ribeye กินสเต็ก มีกินไข่4ฟองต่อวันนะครับโดยเอาไข่เนี่ยไปต้มหรือลวกไม่ทอดนะครับ แล้วก็ตัด carb ตัดคาร์โบไฮเดรตเด็ดขาดเห็นไหมเขา no carb เลยนะ แป้งข้าวน้ำตาลและอาหารแปรรูปทุกชนิดเขาตัดออกหมดเลยและเพิ่มโปรไบโอติกส์เช่นพวกกิมจินัตโตะโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะครับเขาทำวิธีนี้เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่ภาวะคีโตซิส นะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันสะสม ออกมาใช้เป็นพลังงานแทนคาร์โบไฮเดรต คือร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับเราจะใช้พลังงานจาก2แหล่ง คือคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน ซึ่งโดยปกติเนี่ย ร่างกายเราจะใช้คาร์โบไฮเดรตนะมันเหมือนพลังงานใกล้มือถ้ามี carb ในร่างกายร่างกายจะใช้ carb ก่อนแต่วิธีนี้คือเขาตัด carb ออกไปพอเขาตัด carb ออกไปเลยเนี่ยร่างกายเนี่ยมันสวิชครับมันเหมือนไฮบริดมันต้องไปดึงไขมันมาใช้เพราะฉะนั้นการที่เราไปดึงไขมันมาใช้แน่นอนเลยพวกไขมันที่อยู่ในตับ ไขมันที่แทรกอยู่ในช่องท้องช่องพุงมันโดนดึงออกมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ <coughs> ต้องไปคิดเลยว่าไขมันจะสะสมได้เพิ่มเพราะว่า เขาเอาไขมันมาใช้เป็นหลักภาวะนี้เรียกว่าคีโตซิสนะครับแต่ต้องเตือน นะการทำแบบนี้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะเพราะว่ามีความเหมาะสมในบางคน <coughs> ไม่เหมาะสมในบางคนนะครับ ครับ วิธีที่2ครับ1ไปแล้วนะ2คือทำ IF ก็ 16-8 ง่ายๆอันนี้ใครที่ดูติดตามช่องเราอยู่รู้ทุกคน IF 16-8 นะครับกิน16ชั่วโมง10ขอไปงด16ชั่วโมง นะฟังถึงตอนนี้ตกใจเลยใช่ไหมกิน16ชั่วโมงสบายแล้วอย่างนี้นะงด16ชั่วโมงโดยการงดนี่รวมเวลานอนไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเรานอน8ชั่วโมงแล้ว ตื่นมาอีกสัก8ชั่วโมงก็งดไปนะครับนะกินเฉพาะช่วง8ชั่วโมงโดยสูตรของพี่โดมเนี่ยเริ่มตอนเที่ยง และกินมื้อสุดท้ายไม่เกิน2ทุ่มเอาจริงๆนะ วิธีเนี้ย ทำกันได้ไม่ยากนะ ใช่ไหมกินเที่ยงแล้วไปเสร็จ2ทุ่มเนี่ยทำได้ไม่ยากจริงๆนะครับโดยเขาบอกว่าช่วงที่เราอดอาหาร16ชั่วโมงเนี่ยร่างกายมันก็ถูกเผาไขมันอีกนั่นแหละนะครับเอาไขมันออกมาใช้อย่างเต็มที่ลดน้ำหนักได้เร็วมากนะครับอินซูลินในเลือดนี่ stable เลยนะไม่มีการ ใช้อินซูลินมาเพื่อเราเอาไขมันไปเก็บเลยนะครับ ขั้นตอนที่3ครับ ดื่มน้ำให้ผอมนะดื่มให้เพียงพอดื่มให้ผอมนะครับโดยการดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย 4-6 ลิตรต่อวัน มีข้อแม้ในบางคนนะถ้าใครมีโรคประจำตัวที่กินน้ำมากไม่ได้ระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวกิจกรรมในแต่ละวันของแต่ละคนนะครับพี่โดมเลือกที่จะดื่มน้ำด่างหรือ alkaline water ที่มี pH สูงนะครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นก็เขาบอกว่าจะใส่เลมอนหน่อยนึงหรือแตงกวาหรือสะระแหน่ลงไปในน้ำด้วย งดน้ำหวานน้ำอัดลมชาเย็นชาไข่มุกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับนะ เขาบอกว่ายกเว้นไวน์แดงเล็กน้อยในบางครั้งนะครับ แต่ผมคิดว่างดไปเลยก็ดีนะครับอันนี้ก็คือข้อที่3นะครับ ข้อที่4ครับ ข้อที่4คือนอนให้พอครับ การนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามนะ เคยมีคำถามบอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างการไปออกกำลังกายหรือให้ไปนอนเพื่อให้ร่างกายดีขึ้นคำตอบคือ นอนนะครับการนอนเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ reset ทุกอย่าง ปรับทุกอย่างให้ดีขึ้นฮอร์โมนต่างๆออกมา มากมายนอนน้อยอ้วนนะครับจำไว้นะการนอนน้อยทำให้น้ำหนักขึ้นนะครับ เวลาที่เรานอนน้อยเนี่ยฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ฮอร์โมนชื่อเกลิน จะพุ่งสูงขึ้น ซึ่งเกลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ ทำให้เรารู้สึกหิวเพราะฉะนั้นคนที่นอนน้อยจะหิวบ่อยนะครับวิธีนอนก็คือนอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ปิดหน้าจอมือถือก่อนนอนครึ่งชั่วโมง สร้างบรรยากาศให้น่านอนเช่นปิดไฟให้มืด หรือมีการเปิดเพลงเสียงเบาๆก่อนนอน ดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนช่วยให้นอนได้ดีขึ้นนะครับ4ข้อละ ข้อที่5ครับอันนี้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนี่ยก็ cardio กับ weight training นะพวกเรารู้กันแล้วนะ cardio ก็เริ่มเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆก็ได้เดินเร็วๆวิ่งเบาๆ 30-45 นาทีต่อวัน นะพอเริ่มดีขึ้นแล้วนะก็เริ่ม weight training กระชับสัดส่วนเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่จะทำให้ใช้กล้ามเนื้อเนี่ยไปเผาไขมันให้ได้มากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ การออกกำลังกายถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากส่วนหนึ่งในการที่จะลดน้ำหนักตัวหรือควบคุมน้ำหนักตัวได้นะครับนะ5ข้อนี้นะครับ ทบทวนนะข้อที่1กินโปรตีนงดแป้งงดน้ำตาล นะครับข้อที่2 IF นะครับ ข้อที่3ดื่มน้ำให้เพียงพอข้อที่4นอนให้เพียงพอและข้อที่5ก็คือมีการออกกำลังกายนะทั้ง weight training และ cardio นะครับทำ5อย่างเนี่ยพูดตรงๆนะ ลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าทำได้จริงๆนะ ลดน้ำหนักได้ทุกคนอะไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครหลายๆคนหลายใครบางคนเลยบอกใครลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะ บอกได้เลยไม่เชื่อถ้าทำตาม 5 ขั้นตอนนี้ท่านทุกท่านจะลดน้ำหนักได้แน่ แต่ คอมเมนต์ของผมนิดนึงในช่วงท้ายนี้นะครับ ก็คือว่า <coughs> หลักการกินอาหารเนี่ยมันมีอยู่หลายหลัก นะบางคนก็เน้นกินเนื้อบางคนก็เน้นกินผัก บางคนก็กินผสมนะก็ต้องบอกว่า ความเหมาะสมแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ในบุคคลที่เขากิน carnivore diet หรือเป็นพวก ketosis เป็นพวกคีโตนเนี่ย การกินแบบคีโตเนี่ยนะครับหรือเป็นพวก low carb ก็คือเอา carb อยู่นะแต่น้อยลงหน่อยนึงนะครับถามว่าวิธีนี้การลดน้ำหนักทำได้ไหมทำได้แน่ๆแต่ในระยะยาวเนี่ย <coughs> ผมเองอันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนตัวนะ ก็คิดว่าทำในช่วงสั้นๆก็พอ ถ้าลดน้ำหนักถึงน้ำหนักที่เราพอใจแล้ว ผมว่าการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตลงไปทีละนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือกิน carb บ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะมันยังเป็นแหล่งพลังงานที่ดีกับร่างกายอยู่นะครับเราอาจจะไม่ถึง strictly งดไปเลย 100% เพราะว่าหลาย paper การทางการแพทย์ก็ยังบอกมานะว่าการกินพวกเนื้อแดงในปริมาณมากๆเนี่ยก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย แต่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนที่กิน carnivore เขาก็จะว่าผมนะเอาเป็นว่าทางสายกลางอะไรกัน ผมเชื่อว่าได้ประโยชน์ต่อร่างกายจริงนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแต่ว่าพอระยะยาวๆออกไปแล้วยังไงก็ตามผมว่ากินอาหารให้ครบหมู่ก็แล้วกัน อาจจะแป้งไม่ต้องเยอะหรอกเพราะเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่าแป้งเนี่ยมันไม่ดีกับร่างกายมากโดยเฉพาะน้ำตาลหรือเป็นพวก <coughs> ที่เป็นแป้งเชิงเดี่ยวนะครับน้ำตาลเลยหรือน้ำผลไม้ที่คั้นออกเอากากออกไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ค่อยดีกับร่างกายเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่พวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหรือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นไฟเบอร์ต่างๆเนี่ย <coughs> ไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นโปรไบโอติกส์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการกินพวกนี้บ้างเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์ <coughs> ไม่ถึงกับว่า <coughs> เราจะงดไปหมดเลยทีเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับเพื่อนๆครับยังไงก็ฝากแชร์ด้วยกันแล้วกันนะ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ